หนูนะ ฟังหนูนะ วันเนี้ย มีมาให้เห็นแน่นอน ตัวเนี้ย มันจะต้องมาให้เห็นอะ <laughs> ตัวเนี้ยมันจะต้องมาให้เห็น มันจะต้องมาให้เห็น ลูกค้าบอกขออีกได้ไหม เอายังไงดี คือหน้าช่องมันจะเป็น290 30ออเดอร์นะ30นะ หนูให้30ออเดอร์รอบสุดท้ายนะ นี่30ออเดอร์นะ ขนมไทยหวานๆมาแล้ว รอคืนนี้ได้ไหมพี่กุ้ง เดี๋ยวหนูขอไปให้อาหารน้องหมาจรก่อนได้ไหมพี่กุ้ง หนูไปให้อาหารน้องหมาจรก่อนได้ไหม และเดี๋ยว คืนนี้ 3 ทุ่มมาเจอกันที่ช่องนี้ โอเคไหม หนูมีช่องนี้ช่องเดียวนะแม่ ย้ำนะ หนูมี TikTok ช่องนี้ช่องเดียวนะคะ ฝากกดติดตามด้วย ใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม ฝากเคาะหน้าจอเคาะหัวใจ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ หนูมีช่อง TikTok ช่องนี้ช่องเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ ไม่มีช่องอื่นใดทั้งสิ้นนะจ๊ะ มีช่องนี้ช่องเดียว ช่องเดียว ช่องเดียวนะคะ มีช่องนี้ช่องเดียว จ่ายตังค์ไม่ทัน ต้องรอมันหลุดอ่ะแม่ ถ้ามันขึ้นหลุดมันจะขึ้น มันขึ้นหลุดให้เลยเดี๋ยวหนู2 นาทีหนูลงไลฟ์2 นาทีหนูลงไลฟ์นะ มันจะมีแบบลูกค้าบางคนเขากดได้แล้วเขาก็กดยกเลิกเงี้ย มันจะมีหลุด ถ้าหลุดอะลูกค้ากดได้เลย ถ้าไม่หลุดลูกค้าก็ ต้องรอ จ่ายตังค์ไม่ทันดูดิ ช่วยค่ะคุณดัชมิลจ๋าช่วยนะจ๊ะ ช่วย ช่วยอย่างมาก หนูจะบอกดูหนูดูผิวหนูได้ ดูผิวหนูได้เลย เข้ากลุ่มยังไง เพื่อนบ้านวันนี้ใช่ใช่ สองทุ่มครึ่ง สปป สองทุ่มครึ่ง อันนี้จะมีมาให้เห็น อันนี้จะมีมาให้เห็นนะ สองทุ่มครึ่งคนท้องใช้ได้ค่ะ เพราะว่าแม่ค้าท้องอยู่ แม่ค้าท้องอยู่5 เดือน ท้องแตกหายค่ะ ท้องแตกหาย พูดเลย ท้องแตกหายจ้ะ รอบแรก ตัวที่1นะคะ ตัวแรกนะ ตัวแรก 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 ตัวที่สอง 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 ตัวที่สาม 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 และตัวที่สี่ ตัวที่สี่ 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 และตัวที่สี่ค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ ตัวที่สี่ค่ะ วันนี้มี9ค่ะวันนี้มี9วันนี้มี9นะจ๊ะ ราคา1แถม1 100 บาทกลิ่นหอมใช่กลิ่นหอมอ่อนๆถามลูกค้าเก่าได้เลยนี่ลูกค้าหนูซื้อซ้ำไม่รู้กี่สิบรอบแม่ถามแกได้เลยกลิ่นมันคือกลิ่นหอมอ่อนๆโอ้ยขอบคุณนะคะเนี่ยแม่น้องนัทขอบคุณนะคะแม่จ๋า ขอบคุณแม่นะคะเนี่ยรีวิวเยอะมากแม่หนูขายถูกจริงแต่ว่าของหนูมีคุณภาพ ของหนูขายถูกแต่ของหนูมีคุณภาพ เดี๋ยวหนูกลับมาไลฟ์อีกรอบหนึ่งตอน 3 ทุ่มนะหนูขอเอาข้าวไปให้ไม่ได้สักแม่ไม่ได้สักนะแต่ว่า ครูบาอาจารย์ลงให้ ครูบาอาจารย์ลงให้ปู่ลงให้ไม่ได้สักปู่ลงให้ค่ะ นะ สองทุ่มครึ่งรอกรีดพร้อมกันนะแม่ สองทุ่มครึ่งรอกรีดพร้อมกันนะ เข้ากลุ่มยังไงแม่สั่งสินค้าเดี๋ยวแม่จะได้เข้าบ้าน แม่สั่งสินค้าปุ๊บเปิดกล่องมาแม่จะได้เข้าบ้านจ้ะ แม่สั่งสินค้าปุ๊บเปิดกล่องมาแม่จะได้เข้าบ้านจ้ะ โอเคไหมจ๊ะ เฮ้ย ทารักแร้ได้จ้า แม่ค้ารักแร้ขาวนะแต่ว่าเสื้อไม่เป็นใจอะถกไม่ได้เดี๋ยวสิบายบายปูนปูนอย่างเงี้ยเข้าใจไหม ถกไม่ได้ ใครก็เป็นตะสังอยู่ ทองมีนะเอาไปขายตอนทองขึ้น แหวนวงใหญ่จังเอาตังซื้อไงลูกเปาไม่ได้ขอ เอาตังไปซื้อจะใส่ใหญ่เท่าไหร่ก็ได้ลูกถ้าเรามีตังเอาไปซื้อ อันนี้เป็นแบบโปร่งนะโปร่งถึงโปร่งมากถึงมากที่สุดนี่หายนี่จามแรงไม่ได้นะจามปุ๊บนี่คือนี่บุบเลย จามแรงไม่ได้จามแรงบุบ ใครเข้ามาใกล้ๆก็คืออย่าจามถ้าจะจามให้อุดจมูกเอาไว้เพราะว่า พอถ้าไม่อุดจมูกก็คืองานเข้าเลยบุบ บุบแล้วคือยากเลยทีนี้ยาก ยากมากแม่ก็ได้พูดจริง เคยแม่จ๋าเอาหลักฐานจามแรงไม่ได้จริงฟิชิตาจามแรงไม่ได้ ค่อยๆจามนี่เวลาจามไม่กล้าเอามือปิดอย่างนี้นะพอเอามือปิดปุ๊บเนี่ยข้างในข้างหลังบุบเลยเวลาจามปุ๊บ ต้องซุกจักรแล้แบบเนี้ย ตอนแรกหนูไม่ได้ทุกคนไม่เห็นหนูใส่มาตั้งนานแล้วถูกไหมหนูไม่ค่อยได้ใส่แบบประโคมใส่อะไรเงี้ยมานานแล้วแต่ทำไมหนูถึงกลับมาใส่เพราะว่า ครูบาอาจารย์ให้ใส่ การที่มันใส่ทองจามแรงเกิน มัน <laughs> พลังปอดเรามันดีอะลูก <laughs> จมูกใหม่สวยพี่แอนเป็นปีละจมูกนะพี่แอนจ๋าปีละ นี่ เพื่อนบ้านรอบที่แล้วฉันขอโทษจริงๆแต่ว่ามันมีแค่บางคนที่ได้เนาะบางคนที่ได้ ได้มาจากไหนนี่4969 วอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์แล้วคนถามโหลดวอลเปเปอร์มาจากไหนรอก่อนรอก่อนให้ทำทีละอย่างทุกวันนี้คือสมอง error หมดแล้วใครอยากได้วอลเปเปอร์คือรอก่อน จริง ลงแล้วปิดตะกร้าแล้วราคามันปรับแล้วแม่ ราคามันปรับแล้ว ราคามันปรับแล้วเดี๋ยววอลเปเปอร์เดี๋ยวรอก่อนนะ อาจจะมาบอกคือวอลเปเปอร์อันนี้เป็นวอลเปเปอร์ที่จริงๆอ่ะหนูใช้มาประมาณสัก เกือบ1 ปีแล้ว เพราะว่าหนูอะชอบแล้วหนูจะเป็นคนเปลี่ยน บ่อยๆอ่ะหนูเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนบ่อยอ่ะแล้วหนูเพิ่งมาสังเกต นี่นะเพิ่งมาสังเกตตรงนี้ตรงนี้เป็นเลขมงคลเลขมงคลที่เขาจะคำนวณให้เราตาม เขาเรียกว่าอะไรคำนวณตามดวงอะนะเขาก็จะมีสินแสคำนวณอะ แล้วหนูชอบ รูปนี้ หมาจรหิวแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะ อยากได้ตามมันเอาจริงป่ะว่าคือวอลเปเปอร์ feel มันเหมือนแบบ accessory อะแม่ มันคือเหมือน accessory อะเหมือนแบบ บางทีอะ อะไรที่เรายอมเสียเล็กๆน้อยๆมันอาจจะให้ความปังกับเรามาก็ได้นะ พูดจริง เพื่อนบ้านให้ไปแล้วอะ ขอบคุณนะคะมันของต้องมีถูกมันของต้องมีอะเนาะคือจะบอกว่ายังไงอะ เพื่อนบ้านให้แล้วให้แล้ว ให้แล้วนะ เดี๋ยว สองทุ่มครึ่ง เมื่อกี้พร้อมกันนะขอข้าวไปให้หมาจรก่อนนะคือหมาเห่าเรียกแล้วตอนเนี้ยหมาเห่าเรียกแล้วหมาบอกว่าโซละโซเลยโซเลยหิวโซเลย <laughs> เจอกัน สองทุ่มครึ่ง เจอกัน สองทุ่มครึ่ง นะเดี๋ยวลงให้หน้าช่องโอเคไหม เดี๋ยวลงให้หน้าช่องก็ได้คนที่ดูไม่ทันเดี๋ยวลงให้หน้าช่องนะคะฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะคะช่องจริงช่องเดียวนะจ๊ะ